ตอนนี้ RoV มีแข่งอยู่ใช่ไหมทุกคน แล้วถ้าใครที่ได้ดูติดตามการแข่งขันเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีป่าอยู่ตัวหนึ่งครับที่เราจะไม่ได้เห็นมันใน rank เลย หรือเห็นก็น้อยมากๆ แทบจะเรียกว่ามันไม่ใช่ meta เลย แต่มันมักจะโผล่มาทุกทีเวลามันแข่งโบห้าโบเจ็ดนั่นก็คือเจ้านี่เซลฟิสแล้ววันนี้ครับใน
ชาพลัง
patch ปัจจุบันหลังจากที่มันมีการปรับ patch มานะครับ patch แห่งดาบสายฟ้านั่นเองนะครับ carry โหดๆทั้งนั้น แต่ว่า carry patch เนี้ยมันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งทุกคนคือมันขาตายซะส่วนใหญ่ ผมก็เลยได้ทำการหยิบเซลฟิสเนี่ยมาแก้ทางพวกนี้ดูด้วยความสงสัยครับว่ามันเก่งยังไง แล้วเดี๋ยวมาดูกันตานี้กันว่าเซลฟิสเนี่ยถ้าเราเอามาลง rank เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า และก่อนจะดูคลิปนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับสำหรับคนที่เล่น RoV อยู่ ผมอยากจะบอกงี้ว่าไม่ว่าคุณจะทำดีขนาดไหน เกมเล่น ยี่สิบ นาที คุณทำดี สิบเก้า นาที เพียงแค่คุณพลาดครั้งเดียว ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ เกมแม่งใจร้ายไม่กะให้คนพลาดหรือไงวะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าในเกมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ แล้วเซลฟิสเนี่ยมันจะเก่งมาได้แข่งไหม เล่นเดี่ยวชนะยากจังครับ เราอาจจะยังไม่เข้าใจเกมครับ เดี๋ยวผมเปิดประวัติให้ดูเมื่อวานผมเล่นไป สิบห้า เกม ชนะ สิบสาม แพ้ สอง ตอนเล่น solo rank ไอตาที่แพ้ก็แพ้เพราะทะลึ่งเลือกตัวตลกเกิน
อิจฉาพลังข้า
เนี่ยเห็นปะผมจะบอกว่าเล่น
เจ้าไม่รู้หรอกว่าต้องแลกมันมาด้วยอะไร
rank อะชนะง่าย ถ้าเราไม่เลือกตัวแบบที่ผมเลือกอยู่เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยคีลงคีล่าหลุดไม่เล่นเล่นเซลฟิสเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือตัวอย่างครับผม ตัวโกงโกงเยอะแยะมึงไม่เล่นมึงเล่นแต่ตัวอย่างนี้
อยู่คน
เธอโดยเฉพาะเลย มีโจร
พี่ครับขอเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ผมเสียงอะไรอ่ะคือ
เจ้านั้นได้ตายไปแล้ว
ห้ามตายนะ
เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะพี่
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวหายละ
มั่วมั่วมั่ว
ความกระตือรือร้นของเจ้าฉัน ลองพันหอกของข้าไหม
โอ้ skill น่ารำคาญจังวะ
เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
เกี่ยว แล้วมัฟก็เสียบพอดีเลยเฮ้ยคลิปหายแล้วเรียวโนอิคาริ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ๊ย
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer.
ทะลึ่งไงนี่ก็อดีตเซลฟิสเกือบจะส้มเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนเหมือนกัน
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง เพื่อให้ความปรารถนาเป็นจริง
โอ้แล้วผมโดนเวทด้วยไงไว้แล้วเซลฟิสไม่มี buff ฟ้า ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวจะสอนให้รู้
Onslaught.
อ่า ขอโทษ เฮ้ย
มองพันหอกของข้าไหม
โอ้ย กูบอกขอโทษไงทำไมมึงไม่รู้จักหยุด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ทำไมไม่หยุด กูขอโทษแล้วทำไมเหี้ย
กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มีคนช่วยสักที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
กำลังไปช่วย
แข็งพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
มาลุย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เรียบจึ๊บ แนะโห เอ ไอ Auto คือผมปล่อยให้มันเล็งให้ มั่นใจว่า เอ ไอ RoV จะดี แม่งโดดลงคีปเฉย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ที่ข้าไม่มี
มาแล้วเนาะ เสียบจึ๊บจึ๊บ
ความไม่แน่นอน
An ally has been defeated.
ของข้าไหม
เฮ้ย ตัวแม่งซิกแซกเหลือเกิน ปึ๊บ
You have defeated an enemy.
โอ้ย
An ally has been defeated.
เก็บตัว หลัง ปึ๊บ ปึ๊บ
An ally has been defeated.
ฮะ โอ้ยเฮ้ยปล่อยกู
Double kill.
ปึ๊บเอ้ยอย่า solo queue solo ปึ๊บมัน solo queue กูแล้ว
เจ้าเลยได้ตาย
โอ้
Enemy has been defeated.
เฮ้ยโอ้ยเชี่ย
Down.
ข้าจะได้พบ
มันแรงจังวะเอาอีกแล้วยังกระตุกอยู่อีกเห รอ
Your tower has been destroyed.
โหลโหลโหล อยากเติมเกมจัดไปที่นี่เลย JunebikoShop จะเกมมือถือเกมไหนเขาก็มีหมด ถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะเขาจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักเพจได้เลยที่ JunebikoShop หรือ add Line JunebikoShop มาฝากด้วยนะ ไอ้สีแดงมันน่าจะไม่เป็นไรหรอก
ข้าจะยอมทำอะไรบ้าง เพื่อให้ความปรารถนาเป็นจริง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ผมจะเริ่มมีปัญหาแล้วผมจะเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วว่ะ
สั่งข้างั้นเหรอ นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
An ally has been defeated.
เอ๊ะ เสียบเข้า
You have defeated an enemy.
เนื้อเลยดอก
Double kill.
โอ้ยโอ้โหทันด้วย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
อย่าซูมสิโอ้ยไอ้เชี่ย
ว่าเจ้าอ่อนแอแค่ไหน
เออ
Double kill.
นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
นึกว่าจะไม่โดน
หลีกไป
Your tower has been destroyed.
Holy Dragon has been defeated. แข็งพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
เดี๋ยวแล้วมันเห็น มันเห็นมันเห็นมันเห็น ว่าแล้วมันมันแปลกๆ
จะเป็นจุดจบของ
อือหือไม่ตาย
An enemy has been defeated. Double kill.
ไกลไปน้องไกลไปไกลไป
Triple kill.
ยื่นขาอ่อนไปสิ
An ally has been defeated.
ฮ่าเจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์
Your team has destroyed a tower.
โอ้ กาเสียบดัก
Onslaught.
โจมตี
You have defeated an enemy.
เสียบ แรงดีจังเลยว่ะ
Double kill.
ไปชึบหลบ
ระวัง
เยสซิกแซก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ซิกแซก ซิกแซกอึ๊บ
Triple kill.
เธอจะต้องเห็นด้วย
ตีสดกันไปเลย
ที่ข้าไม่มีหัวใจ
Solo queue
An ally has been defeated.
ว่ามันต้องเดินมาต่อมันก็จะมาหยุดตรงนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
อ่านเกม แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงเออ
Onslaught.
รู้หมด แรงจังวะ เสียบ คนเล่นก็สงสัยอยู่ทำไม มันแรงจังวะน้อง
แอแค่ไหน ฮ่าเจ้าเลยได้ตาย
ช่วยด้วย
จะเป็นจุดจบของเจ้า
ขอบคุณมากเฮ้ยช่วยด้วย
Bloodbath.
มีใครมาหรือเปล่านะ
An ally has been defeated.
สั่งข้างั้น
An enemy has been defeated.
พูดหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มองทันหอกของข้าไหม
เอ๊ะทำไมมันตายเยอะจังอะ
ฮ่า
แป๊บแป๊บล้มอีกแล้วนะ แบ่งคนอื่นเขาตายบ้างสิครับ อย่าตายคนเดียวนะครับ แรงเพราะบั๊กโอมิอาร์ม
แผ่นดินสะเทือน
มีบั๊ก ใช่เหรอ มันบั๊กโอมิอาร์มด้วยเหรอ มันต้องเดินมาต่อ ก็จะโดนผมเสียบเหมือนเดิม ตามตัวนี้
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โอ้โห
เธอจะต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่ข้าทำลงไป
ระวัง Dark ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่นะ
รวมตัว
อย่าให้มันเอาไปเพื่อน เฮ้ย ทำไมทันมาทางเงี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ที่ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย โอ้ย อือหือ ถ้าเสียพลาดก็ตาย ชิบหายแล้ว
Ally has
น้องชาย
defeated.
ชิบหายจริง อันเนี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Ally has
คือกูทำพลาดแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ มันเสียบพลาดแค่ครั้งเดียวเองน้อง ก็เสียบโดนทุกดอกอ่ะ กูพลาดอยู่ครั้งเดียว น้อง พี่พลาดอยู่ครั้งเดียวเอง พี่พลาดครั้งเดียว น้องเห็นใช่ไหม พี่ทำดีทั้งเกม แต่พี่เสียบผิดแค่ครั้งเดียว น้องพี่ทำพลาดแค่ครั้งเดียว อย่า ครั้งเดียวเองเหรอ เฮ้ย โอ้ เกม โอ้โห กูทำมาตั้งนาน พลาดครั้งเดียวเองอะ คนเรามันผิดพลาดไม่ได้เลยเหรอ ครั้งเดียวเองอะ ครั้งเดียวจริงๆ แค่ครั้งเดียว คือเล่น เล่นมา สิบหก นาทีอะ แค่จึ๊กเดียวดอกเมื่อกี้ สิบหก คิวของผม ศูนย์เปล่าไปเลยครับ อื้อหือ แล้วเวลามันแพ้นะ เกมเนี่ยมันน่าหมั่นไส้อย่างหนึ่ง เวลาแพ้ปุ๊บมันจะชอบขึ้นข้อความแนะนำตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเขียนอย่างเงี้ยเห็นปะ วิธีการตอบโต้ลูอี้มาแล้วไปดูกันเลยนะ กูไม่ได้แพ้ลูอี้ กูแพ้เพราะกูเสียพลาดแค่ครั้งเดียว ปวดจะปวด